แบบ ของเล่นหนูขอพูดด้วยได้ไหม
สวัสดีครับ
ที่
เฮ้ย มองแล้วไม่เห็น อืม ไหน นี่
อ่า
เล
ก็โดนสีเขียว
ย โอเค ดูนะครับ
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่มี
นี่เราต้องวิ่งหนี เหมือนเป็นไอ้โลงศพของมัมมี่เลยนั่นไง
นะ
ใช่ เฮ้ย
โยเช
อยู่ตรงนี้เราประมาทนี่แหละเขาเรียกว่าการประมาทมันไม่ดี เราต้องเป็นไปด้วยความระมัดระวัง โอเคไหม เอา โอ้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 จะตกจะตก โอ้ ถึงโอ้ตกโอ้ มันก็จะตก
มันไม่ตกแล้ว
ไปเลยครับ ไปเลยครับ อึ๊บโอ้ยเกือบไม่ถึง ไปเลยไปเลย
วิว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 
อันนี้เคยเล่นไหมซัมเมอร์เคยเล่นไหม
ไม่เคย
หรอ
คืออะไรอ่ะหนูเริ่มไม่เป็น
ไหนพ่อก็ไม่รู้ไหน ต้องหลบนี่แหละหลบตรงนี้แหละไป แล้วก็ไปหลบตรงนี้
เดี๋ยวรอมันก็
ระวังนะ
อ้าวหนูนี้หนูเริ่มไม่เป็นอ่ะ
ไป อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ
หนูกลัวมัน
เดี๋ยวให้มันลงไปข้างล่างก่อน ไปไปเร็วๆไม่ใช่เดี๋ยวให้มันลงไปข้างล่างก่อนนะ ไป วิ่งเลยเร็วๆเร็วๆลบนั่นแหละโอเค ไป ของมันเป็นกับดักใช่ไหม
ใช่แล้ว กลัวกลัวหนูกลัวตรงนี้มากอ่ะ
เหรอ
อะไร
มีอะไรไหมไม่มีไปเลย
มาตรงนี้
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเค
มันอยู่ไหน อยู่ที่เดิมเนาะ ตรงนี้มัน โคตรไกลเลย
อืม
เมื่อกี้ตรงนี้เราตก
โอเค
ตรงนี้สูงมาก
ทำไมตรงนี้ไกลจัง
กระโดด กระโดดกระโดด
อ้าว อะไรให้พ่อเหรอ ไหนตรงนี้ใช่ไหม ตึงตึง ฮึบตึง ฮึบตึง ฮึบติ้วติ้วเรียบร้อยผ่าน ลงไปเลย
แต่หนูกลัวไอ้หลุมเนี้ย
ไม่ต้องกลัว มันไม่มีอะไร
เพราะมันมีลาวา
ใช่ ลงไปดู เอ๊ะ
เฮ้ยจะมาแย่
ใช้คันโยกเพื่อเปิด และหลบหนีนี่
หลบหนี
เขาว่าใช้คันโยกเพื่อเปิดประตูใช้คันโยกอยู่ไหน คันโยกอยู่ไหน
แต่หนูกลัวไอ้ตรงเนี้ย
อ๋อนั่นไงคันโยกไป เฮ้ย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  ต้องใช้คันโยกนั่นแหละ กด ไป เจอดาบแล้ว
ยาฮู ที่แย่
เร็วคุณนี่มาเลยมาเลยนี่ไง เจอดาบมหาปลัย
เข้าได้
ไปกันเลยไปกันเลย
วิ่งกลับกลับ
กลับกลับ
กลับ กลับกลับ
โอเค
สั้นตรงเนี้ยเหรอ
เราไปฟันยายแมงมุมนี่แหละ
อ๋อพันในมันม
จ้ะนั่นไง เฮ้ยอะไรอะ
ตรงนี้มันจะไหล
ระวังระวังนะ ระวังนะระวังนะ
แอบ ก่อน มาทางนี้
ไปเลย เฮ้ยระวังระวัง โอเค
ลมอะไรอ่ะ
มัน
ค่ะให้ว่าเล่นน่ะ
เอาลงไปก่อนลงไปก่อน ติ๊ ไปถามเพื่อนดูสิ เพื่อนทางไหน หาทางผ่านเขาวงกตเพื่อผ่านบัลลังก์ ที่เต็มไปด้วยทองคำ เขาวงกต หาทางผ่านเขาวงกต เฮ้ยอะไรอ่ะซัมเมอร์เฮ้ยต่อสู้ต่อสู้นั่นแหละสวย โอเคเราต้องผ่านไปให้ได้เราต้องหาทางออกด้วย เราเป็นทหารของเขาไอ้ตัวนั้นน่ะ นั่นแหละนั่นแหละจัดการสวย ระวังเลือดเราด้วยนะ จัดการจัดการ เราต้องหาทางออกไปด้วย เฮ้ยยังไงเฮ้ยมันเริ่มมาเยอะแล้วเราต้องรีบหาทางออก ไปเลยรีบวิ่งเลย ไม่ใช่อ่ะ รีบเก็บเลยรีบเก็บทองไปเลย ว้าว
กดตอนนั้นน่ะ
ปุ่มสีแดงเหรอ
ใช่ ต้องกดละ
โอเค อ๋อเพราะว่าเรากดแล้ว เราก็ไปได้เลย กด
นี่ไงนี่ไง
กระโดดกดหรือเปล่ากระโดด ตรงสีส้มมันเป็นกับดัก เราอย่าโดนสีส้ม
นั่นมันแค่นิดเดียวเอง
ใช่ เอาไหม ไป
มาเลยเจ้าบอส
มาเลยจ้าเจ้าบอสจ้า เราจะจัดการเจ้าเอง
นี่มันมาใหม่ อ้าวหนูเรื่องอัพปืน
เวลายิงหนูปล่อยมือนี้ด้วยมันจะได้โดน ไม่งั้นหนูไม่โดนนะ ระวังระวังระวังจุดสีส้มด้วยนะ เออนั่นแหละหนูต้องปล่อยมืออย่างนั้นแหละโอเคเราสีส้ม จุดสีส้มเยอะมาก ปล่อยมือนั้นด้วย ระวังจุดสีส้มนะปล่อยมือเออนั่นแหละลูกเออนั่นแหละนั่นแหละ เออระวังจุดสีส้มโอเคเก่งมาก นั่นแหละเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวยัง ตอนนี้มามันแล้ว มีปืน
อ๋อ นี่เลือดมา
เออนั่นแหละเอายิงปล่อยมือยิงปล่อยมือยิงปล่อยกระโดด ยิงเลยยิงเลยยิงเออยิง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  ยิงยิง ยิงยิงยิงไกลแล้วไกลแล้วยิงเลย ระวัง ยิงเลยอีกนิดเดียว ปล่อยมือยิงเออนั่นแหละเอาจะนั่นจะมาเย่
ไม่
เออ ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ว้าว
เอา มาดิไอ้พ่อเหรอ มาพ่อจะจัดการให้มา อันนี้มันเป็นรูปตุ้มมีหนามแล้วเนี่ย เฮ้ยไป โอ้ทำไมมันวิ่งช้าจังเลยเนี่ย ปึ๊บ วิ่งช้าเกินเฮ้ยโอ้ วิ่งไม่ผ่านเลยอ่ะ มันวิ่งช้าจังอ่ะ ไปใหม่ไปใหม่แต่พ่อไปใหม่กันนะ มันวิ่งช้า พ่อดูก่อนนะไป อีบโอ้เกือบ แล้วเกือบจะทิ่มตูดแล้วอ้าย เกือบแล้วเดี๋ยว ปื้ยโอเค ไกลแล้วไกลแล้วเลเซอร์มา
นำหน้าเลย
เฮ้ยเลเซอร์มาแล้วฝั่งนู้นเราต้องหลบฝั่งนี้ก่อน เลเซอร์มาเร็วมากอ่ะ ไป มาเร็วมากเลยนะเลเซอร์ ผ่านแล้วจ้านี่ไง เป็นไง เราสุดยอดไปล่ะ ไปกันต่อ เลย ไปไปไป
ก็จ้า
ตก
ฝากกดติดตามด้วยนะ
ฝากกดติดตามด้วยนะ
สวัส
สวัสดี
ดี
จ้า